สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปอธิบายโปรแกรมจาริกบุญจาริกธรรมนะครับ ในวันที่ จะเดินทางวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มกราคม หกแปด สามวันสองคืนนะครับ จำนวน สี่สิบ คนนะครับ หมายเลขที่ผมใช้ในการ อธิบายก็คือหมายเลข ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ที่ สี่สังเวชยสถาน สกลนคร อุดร และก็ปทุมธานีนะครับ ราคาท่านละ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้ คิดจากต้นทุนนะครับ ไม่มีกำไรนะครับ เพราะผมจะ เน้นเรื่องเกี่ยวกับการแสวงบุญชวนทุกท่านไปสร้างบุญกุศลนะครับ ผมไม่ได้แสวงกำไรนะครับ ในโปรแกรมนี้ไม่มีกำไรเข้ามา เจือสมนะ โอเคครับ เรื่องการบริการนะครับ เอาละมาดูนะ โอเคครับ เราก็จะเดินทางกันไปนะฮะ วันที่ สิบสี่ รถออกเริ่มจากจังหวัดตราดเลยครับ แล้วก็วิ่งมารับที่จังหวัดที่แสนตุ้ง จันทบุรี แล้วก็ไปรับที่กรุงเทพ รับแค่ สี่สิบ คนนะครับ จำนวนสูงสุดแค่ สี่สิบ คนนะครับนะ โอเคครับ รถบัสแบบนี้นะครับ นะ เดินทางรถบัสอย่างนี้ฮะ ท่านดูครับ นี่รถบัส อันนี้คือโปรแกรมนะครับ นี่เป็นโปรแกรมนะ โอเค นะ อันนี้คือที่สกลนคร อันนี้คือที่ปทุมธานี อันนี้คืออุดรวัดป่าบ้านตาดนะครับ โอเค เราจะไปสี่สังเวย บางคนที่อินเดียไม่มีโอกาสได้ไปแล้วครับ มันไกลมาก แล้วค่าใช้จ่ายสูง เราจะไปสี่สังเวยที่สกลนคร เหมือนทุกอย่างเลยนะครับ และสะอาดกว่าด้วย รถบัสคันนี้ครับ ที่จะคอยบริการนะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับขนมเบรก น้ำอัดลม นะ กาแฟโอวัลติน ตลอดการเดินทางนะครับ นี่คือการบริการบนรถบัสนะฮะ โอเคครับ ไปถึงตอนเช้าที่วัดนาป่าพงที่ปทุมธานี อาหารเช้าก็บริการตัวเองนะครับ เขาจะมีซุ้มให้ ท่านใดต้องการเบาๆ ไม่ต้องไปซื้อครับ ไปที่ซุ้มเขาจะมีบริการมาม่า ขนมปัง กาแฟกาแฟโอวัลตินครบทุกอย่างครับ เรียกว่ากินจนอิ่มแบบพูดง่ายๆได้ อย่างนั้นก็ได้นะฮะ หรือท่านใดอยากไปซื้อทานเองก็มีร้านขายของ เสร็จปุ๊บทำบุญตักบาตรนะ เสร็จปุ๊บไปกราบพระอาจารย์ กราบพระอาจารย์เสร็จปุ๊บแล้วเดินทางไปเลยฮะ ไปที่สี่สังเวยที่สกลนคร แต่สี่สังเวยปุ๊บทานมื้อเที่ยง อันนี้บริการละ ทางทัวร์บริการละ เสร็จปุ๊บ อาหารเย็นอิสระนะ เพราะเราให้จอดที่ปั๊มอิสระนะครับ นะ อิสระ แล้วก็ เข้าที่พักนะ ที่ สกลนครนะครับ ที่พักพักห้องสองท่านนะครับนะ มีสองท่านนะครับ แล้วก็ อาหารเช้า มื้อเช้า ตื่นเช้ามาอาหารเช้า เสร็จปุ๊บไปไหนครับ ขึ้นไปสี่สังเวยเลยครับ นี่ครับ สี่สังเวย ก่อนจะไปสี่สังเวยปุ๊บ เราไปทานอาหารเที่ยงบน บนวัดก่อนนะ อาหารเที่ยงแบบพื้นบ้านนะครับ อ่า เป็นอาหารเที่ยงเสร็จปุ๊บเราก็ถวายพระป่านะครับ แล้วก็จะมีพระมัคคุเทศก์นะครับ จะพาเราไปสี่สังเวย เอามาดูครับสี่สังเวย เหมือนทุกอย่างครับ สี่สังเวยนะฮะ นี่วัดนาป่าพงนะครับนะ ที่วัดนาป่าพงไปกับพระอาจารย์นะครับนะ เสร็จปุ๊บไปสี่สังเวย นะสี่สังเวยอันนี้ที่อินเดียนะครับที่ท่านเห็นอินเดียนะอินเดียนะครับนะแต่เราจะพาท่านไปบางคนไม่มีไม่มีโอกาสได้ไปเราจะพาท่านไปที่นี่ครับที่อำเภอสองดาวสกลนครสี่สังเวยนี่ฮะที่ท่านที่มองเห็นที่ถ่ายจากมุมบนนะฮะอันนี้ครับอันนี้สี่สังเวยไหมนะครับนะครบเลยนะฮะนี่ที่พระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จไปด้วยนะฮะตอนที่ท่านมีพระชนชีพอยู่นะครับอันนี้ที่ประสูตินะครับตรัสรู้ นะเห็นไหม นะตรัสรู้นะปรินิพพานอันนี้อันนี้ปฐมเทศนาแล้วก็ที่ปรินิพพานอันนี้ เหมือนทุกอย่างครับและผมบอกเลยสะอาดกว่าด้วยครับ นะฮะเพราะผมไปอินเดียมาแล้วนี่ฮะผมจะพาไปทั้งบนนะครับไปเดินสมาธิเดินเขาเรียกเดินจงกรมก็ได้เดินสมาธิก็ได้หรือนั่งสมาธิทำสมาธิเนี่ยข้างบนเนี่ยนะเราจะเข้าไปดูข้างในสวยงามมากครับที่สี่สังเวยที่สกลนครนะครับนะเห็นไหมฮะ นะแล้วจะพาท่านไปดูจุดนะเนินตรงนี้สวยงามมากเลยไปจุดชมวิวนะฮะที่อำเภอสองดาวไปอยู่บนเขานะอยู่บนเขาเลยเนี่ยเนี่ยไปนั่งบนโขดหินอันเนี้ยแล้วไปถ่ายรูปกันนะครับบรรยากาศดีมากเพราะเราไปมกราอากาศเย็นสบายเลยอ่ะเรียกว่า ใส่เสื้อหนาวกันแบบ หนึ่งตัวแบบชิลๆเลยฮะนะ และที่สำคัญครับ ผมจะพาท่านไปนะกลางวันจะพามีพระมัคคุเทศก์ไปอธิบายสี่สังเวยเป็นยังไงนะครับและจะพาท่านไปเดินจงกรมรอบๆทุกสี่สังเวย ไปนั่งสมาธิ นะกลางวันเนี่ยจะพาท่านไปเดินเที่ยวก่อนยังไม่เดินจงกรมยังไม่นั่งสมาธินะครับแต่ผมจะขึ้นไปอีกทีรอบกลางคืนไปปฏิบัติธรรมรอบกลางคืนนะครับนะจะปล่อยให้ท่านอิสระเลยประมาณสองชั่วโมงท่านจะไปสังเวยไหน นะตามสบายบางคนอยากจะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปอินเดียไม่ได้เพราะมันไกลมันไม่สะดวกแล้วไปทีต้องเป็นสิบวันดังนั้นเราพยายามพาท่านไปนะไปที่ที่พระเจ้าตรัสว่าบุคคลใดไปสี่สังเวยแล้วจะไม่ตกไปในอบายแต่เราจะพาท่านไปด้วย การมีสติ นะฮะไม่ได้ไปเพื่อกิเลสหรือแสวงหาผลประโยชน์นะไปขอลาภสักการะอันต่างอันนั้นไม่เราจะพาท่านไปด้วยสติเพราะเจ้าบอกว่าถ้าไปสี่สังเวยผู้ใดละ อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเมื่อไปสี่สังเวยสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วจะไม่ตกไปในอบายมันเป็นยังไงจะผมก็จะอธิบายให้ท่านฟังนะใน การเดินทางระหว่างการเดินทางนะครับนะเนี่ยฮะ ปฐมเทศนานะครับอันนี้ที่ ปรินิพพานนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคเนี่ยที่อำเภอสองดาวข้างบนเนี่ยไปนั่งจุดนี้เลยไปถ่ายรูปชิวๆเลยบรรยากาศแบบนี้เลยครับ ข้างบนอุทยานนะครับภูผาเหล็กนะข้างบนนี่แหละครับเนี่ยที่อำเภอสองดาวที่เราจะพาท่านไปนะอุทยานภูผาเหล็กนะ โอเคครับกลับมาดูโปรแกรมต่อนะ นี่เป็นโปรแกรมนะครับ เอาละเสร็จปุ๊บตอนเย็นนะพาท่านทานข้าวทานข้าวก็ต้องทานอันนี้เป็นแบบทานอย่างดีเลยฮะจัดน้ำจัดหนักนะฮะเป็นร้านอาหารแบบหรูหราเลยนะฮะร้านอาหารแบบนี้นะฮะมื้อเย็นของวันที่สองนะครับนะทานอาหารโต๊ะละหกท่านอาหารเจ็ดอย่างนะฮะนะโอเคนะ เสร็จปุ๊บแล้วไปเข้าที่พักพักผ่อนนะเสร็จปุ๊บรุ่งขึ้นทานอาหารเช้าไปหลวงตามหาบัวครับวัดป่าบ้านตาด อ่าเห็นไหมฮะหลายท่านคงเคยไปกันแล้วบางคนยังไม่เคยไปนะก็ไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์เนี่ยนะมันเป็นมงคลกับชีวิตไปบ่อยไม่เสียหายหรอกครับนะโอเคก็นี่คือไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินทางกลับมายังส่งที่กรุงเทพส่งระหว่างทางใครขึ้นตรงไหนระหว่างทางก็จอดแวะส่งนะครับแล้วก็จะมีบริหาร บริการอาหารบนรถบัส ข้าวกล่องอีกหนึ่งมื้อนะครับนะตกตอนเย็นบริการตัวเองนะครับเพราะมันจอดที่ปั๊มนะจะมาถึงจังหวัดตราดนะประมาณเที่ยงคืน นะของวันที่เท่าไหร่สิบหกมกรานะฮะนี่คือโปรแกรมนะครับ การถ่ายพงถ่ายภาพผมก็เตรียมพร้อมถ่ายภาพให้ท่านเสร็จนะครับ อันนี้มีคนที่ร่วมทำกิจกรรมกับผมก็คือพี่ต้อยนะฮะ เอาละ นี่คือการอธิบายโปรแกรมประมาณนี้ทีนี้ท่านใดที่จะร่วมเดินทางด้วยนะครับผมบอกเลยว่าราคาเนี้ยไม่มีไม่มีกำไรนะฮะเพราะผมไม่แสวงหากำไรผมแสวงหาบุญผมอยากพาท่านไปร่วมบุญกับผมด้วยกัน นะครับไปสี่สังเวชที่หลายๆคนไม่รู้จักไม่เคยไปได้ซ้ำไปอินเดียไม่ต้องพูดถึงมันไกลเกินแต่สี่สังเวชที่ประเทศไทยเนี่ยบางคนยังไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเหมือนทุกอย่างครับมีที่เดียวในประเทศไทยครับ นะที่ สะอาดสะอ้านและอยู่บนยอดเขา นะสี่สังเวชเนี่ยที่ท่านเห็นในสี่สังเวชเนี่ยนะนะ และราคาแค่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทเองแต่ผมรับแค่สี่สิบ สี่สิบที่นั่ง นะใครที่มัดจำมาก่อนครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งพันห้าร้อย ผมให้ท่านเลือกที่นั่งก่อนเลย ให้ท่านเลือกที่นั่งก่อนเลยนะที่นั่งมีสองชั้นนะฮะอ่ะตัวนี้ผมยังไม่ลงลึกนะคร่าวๆใครมัดจำมาก่อนผมให้ท่านเลือกที่นั่งก่อนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านถือว่าท่านมีความเขาเรียกตั้งใจนะที่จะร่วมเดินทางกับผมก็ได้สิทธิ์ก่อนนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับนะสี่สองเวอยากให้ไปร่วมกิจกรรมนะในการเดินทางไปกับผมนะมีของบ่งของเบรกบนรถนะมีการผ่อนคลายร้องเพลงคาราโอเกะได้นะเราไปธรรมะแล้วก็มีความผ่อนคลายเรื่องเกี่ยวกับความสนุกสนานบ้างนะครับนะโอเคไปปฏิบัติธรรมจริงๆนะฮะไปเดินจงกรมนั่งสมาธิ อันนี้ถือว่าหัวใจหลัก นะในการที่ผมจะพาท่านไปนะเดินทางในครั้งนี้นะครับไปด้วยสติ แรงขับเคลื่อนด้วยศีลห้านะศีลแปดอาจจะหนักเกินไปเอาศีลห้าและขัดเกลาด้วย ละมนทินห้านะนี่คือหัวใจที่ผมจะนำสื่อกับท่านในสามวันสองคืนที่จะเดินร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับนะโอเคครับหากท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็ถาม มาที่ผมได้นะฮะหรือที่พี่ต้อยได้นะครับสวัสดีครับ